คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้ไหมครับ มีเพื่อนมาบ่นกับเรา อย่างเช่นมาบอกว่า บริษัทเนี่ยห่วยแตก อืมนะฮะ เราก็เลยถาม เอ่อบริษัทเนี่ยมีคนอยู่ห้าร้อยกว่าคนนี่ห่วยแตกแปลว่าทุกคนห่วยแตกหรือเปล่า นะครับ แผนกเนี่ยแหละที่มันห่วย แผนกนี้มีคนอยู่ประมาณยี่สิบคน เอ่อทุกคนเลยหรือเปล่าที่ห่วย ก็ยายตุ๊กนี่แหละ ที่ห่วย เห็นภาพไหมครับ หรือบางคนบอกว่าชีวิตฉันไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรดีเลยนะฮะ ก็เลยมีคำถามว่าหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรดีจริงๆเลยเหรอ พ่อแม่ดีไหมเออพ่อแม่ก็ก็โอเคแฟนล่ะเออแฟนเนี่ยแหละที่ไม่ดี แฟนที่ไม่ดีไม่ดีทุกครั้งหรือไม่ดีบางครั้ง ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง นะครับ เรื่องงานล่ะเรื่องงานก็ไม่ดี ไม่ดีทุกครั้งทุกด้านของเรื่องงานหรือเปล่านะครับ ไปไปมาก็พบว่าสิ่งที่เราคิดว่าเหมารวมว่ามันไม่ดีมันแย่ไปหมดเอาเข้าจริงถ้าลงไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าความคิดแง่ลบมันเป็นเรื่องธรรมชาติและมันเป็นเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนสนิทของคนนั่นเองนะครับมันเลยคิดแง่ลบได้ง่ายนะครับงั้นวันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอตะแกรงสี่ชั้นด้วยกันนะครับเขาเรียกว่าตะแกรงสี่ชั้นเพื่อใช้สำหรับการถกเถียงกับตัวเองโอเคนะครับในกรณีที่เรามีความคิดแง่ลบเกิดขึ้นนะครับตะแกรงแรกผมใช้คำว่าหลักฐานนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับเอาแบบให้อินเทรนด์หน่อยครับคุณผู้ชมก็อย่างเช่นมีเพื่อนบางคนที่มีความคิดทางการเมืองไม่ตรงกับเราเป็นต้นนะครับแล้วเราก็ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาไปมาที่สุดก็มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์กัน โอเคไหมฮะแล้วเราก็ไปคิดต่างๆนานาว่าเขาเองเนี่ยขัดแย้งกับเราแล้วว่าคิดไม่ตรงกับเราเพราะว่าไปฝักใฝ่อีกฝ่ายหนึ่งโอเคไหมครับงั้นคำถามว่าและอะไรล่ะเป็นหลักฐานที่แสดงยืนยันว่าเพื่อนเขาเองเนี่ยเขาไปฝักใฝ่อีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ หรือในขณะเดียวกันอย่างเช่นเราอยู่ที่ที่ทำงานแล้วโดนเจ้านายตำหนิอย่างนี้เป็นต้นนะฮะตำหนิอย่างรุนแรงเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้นี่ไม่รุ่งแน่ๆชีวิตก็เลยซึมเศร้ารู้สึกหมดกำลังใจท้อแท้ในการทำงานเพราะคิดว่ายังไงชีวิตคงไม่รุ่งแล้วอย่างนี้เป็นต้นหาหลักฐานให้เจอครับมันมีหลักฐานอะไรบอกแล้วครับว่าการตำหนิของเหตุการณ์ในการตำหนิที่เจ้านายตำหนิเราวันนั้นน่ะมันจะมีผลต่ออนาคตที่ไม่รุ่งกับเรา หรือว่าเราคิดไปเองและนั่นคือขั้นที่หนึ่งหรือตะแกรงตัวที่หนึ่งชื่อว่าหลักฐานนะครับ ขั้นที่สองก็คือเราพูดถึงเรื่องของความเป็นไปได้นั่นเอง เรามาคิดต่อนะครับว่าไอเหตุการณ์ที่เราคิดแบบนั้นเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้อื่นๆอะไรหรือเปล่าอย่างเช่น เพื่อนที่ ใส่เสื้อคนละสีกับเราหรือว่ามีความคิดทางการเมืองแตกต่างกับเราจำเป็นไหมครับว่าเขาต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรา หรือว่าเขาไม่ได้ใส่สีหนึ่งเขาจะต้องไปใส่อีกสีหนึ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันหรือว่าต้องไป นิยมชมชอบพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามกับเรา เขาอาจจะเป็นทางเลือกอื่นๆหรืออาจจะไปสายอื่นหรือว่าอยู่ตรงกลางเลยก็ได้ถูกไหมครับมันมีความเป็นไปได้อื่นๆอีกหรือถ้าสมมุติว่าในเชิงของเอ่อที่ทำงานนี้เป็นต้นนะครับเจ้านายตำหนิเรามีความเป็นไปได้อะไรไหมครับที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเช่นเจ้านายอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าโอเคไหมครับหรือบางครั้ง อาจจะเป็นลักษณะของการสอนงานหรือว่าต้องการที่เราเรียนรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่าซึ่งไม่ได้เกิดจากเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดจนให้อภัยไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นอันนั้นคือเรื่องความเป็นไปได้นะครับ ส่วนตะแกรงตัวที่สามนะครับเราเรียกว่าผลกระทบนะครับ ในเหตุการณ์นั้นๆเนี่ย ขณะที่ เรากับเพื่อนยังขัดแย้งกันอยู่เนี่ยนะครับ นะครับมันจำเป็นด้วยเหรอครับที่เราอาจจะต้องไปกระทบถึงความสัมพันธ์เราจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลยเหรอเรื่องนี้เราคบคุยกันไม่ได้เราไปคุยกันเรื่องอื่นได้ไหมนะครับไปดูในเชิงว่าผลกระทบมันมีผลกระทบ มาถึงความสัมพันธ์เลยเหรอนะครับหรือขณะเดียวกันในเชิงผลกระทบก็อย่างเช่น ในที่ทำงานเรื่องเดิมนะครับ นะครับว่าโอเคเราทำผิดจริงนะครับเจ้านายตำหนิเรารุนแรงจริงแต่มันจะมีผลกระทบถึงขนาดที่เราจะไม่รุ่งเลยเหรอฮะ มันขนาดนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเอง โอเคนะครับ แล้วตะแกรงตัวสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าความต้องการ นะครับแม้ว่าสามตะแกรง ที่พูดมาเนี่ยมันจะหลุดมาแล้วหมดก็ตามนะครับมันจะมีตะแกรงตัวสุดท้ายอยู่ว่าแล้วจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ โอเคไหมฮะเราทะเลาะกับเพื่อนไปเนี่ยนะครับเราต้องการอะไร เรายังต้องการจะเป็นเพื่อนกันอยู่หรือไม่เรายังต้องการความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนอยู่หรือเปล่าถ้าเราต้องการความสัมพันธ์มันไอ้ความต้องการตรงนี้มันจะทำให้เราทำอะไรบางอย่างและแยกแยะเรื่องราวได้ในสุดเราก็ยังสามารถพูดคุยกันได้โอเคไหมครับหรือในขณะเดียวกันกับเจ้านายเหมือนกันนะครับ เราต้องการอะไรกันแน่บางครั้งไอ้ด้วยความที่เราคิดน้อยอกน้อยใจหรือว่ารู้สึกในความผิดมันทำให้เราขาดกำลังใจแล้วเราก็ทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะพัวแต่ไปกังวลนั่งกังวลนี้นะครับนั่นสิ่งที่ตามมาก็คือว่างานก็ไม่ดีด้วยก็ต้องถามว่าเราต้องการอะไรอ๋อเราอยากทำงานให้ดีเราอยากจะทำงานที่นี่ต่อไปเราอยากจะมีผลงานที่ดีอ่างั้นไอ้ความต้องการตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถจะปรับวิธีคิดปรับวิธีทำอะไรบางอย่างได้และนั่นคือตะแกรงตัวที่สี่นะครับจะทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคการคิดแง่ลบไปได้ครับคุณผู้ชมนะครับและนี่คือตะแกรงสี่ชั้นนะครับในการที่เราจะถกเถียงกับตัวเองเพื่อเอาชนะความคิดแง่ลบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์โค้ชแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ